ยุคนี้นี่นะคะ T-Pop นี่มาแรงจริง ๆ ค่ะ แล้วก็ตอนนี้นะคะจอยก็อยู่กับ สาม หนุ่มวง TENSE นั่นเองค่ะ น้องนนท์น้องริวแล้วก็น้องกิวสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ แนะนำตัวกันก่อนเลยใครเป็นใครบ้าง
ครับ สวัสดีครับผมชื่อนนท์นะครับนายรัชนนท์กันเพียงครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อริวนะครับ นายชิรกรสุขวัชรานนท์ครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อกิวนะครับ นายสุภกร สัพพินิจครับ
อืมต้องบอกเลยว่าทุกๆคนแฟนๆสายวายเนี่ยต้องรู้จักน้องๆกันอยู่แล้วเพราะว่าเราโด่งดังมาจากทางสายวายกันก่อนก่อนที่จะต่อยอดมาเป็นศิลปินถูกไหมคะ
ครับใช่ครับเออผมกับริวสองคนครับเคยเล่นซีรีส์เรื่องเดียวกัน
อืม อาแล้วก็มาต่อยอดมาทำเป็นเป็น
ใช่ ใช่ครับ
ใช่ครับผม
เป็น แล้วมารวมตัวกันได้ยังไงถึงเป็น TENSE ได้อะคะ
อืม
จริงๆแล้วพวกเราเนี่ยครับตอนแรกผมกับนนท์นะครับเคยอยู่โปรเจกต์เดียวกันมาก่อนครับชื่อโปรเจกต์ว่า
อา
One Day Project ครับ
ค่ะ
ก็เสร็จแล้วเนี่ยพอจบโปรเจกต์กันมานะครับเป็นโปรเจกต์ที่แบบว่าเขาจะเอาวัยรุ่นมาฝึกครับผมกับนนท์เนี่ยก็เลยเคยอยู่โปรเจกต์ด้วยกันมาก่อนเคยฝึกด้วยกันมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยครับคราวนี้พอออกมาเนี่ยทางค่ายก็ได้เจอกับอ่าน้องกิวครับที่อยู่ค่ายเดียวกันเหมือนกันครับซึ่ง
อืม อืม อ๋อ
เราก็เลยมีการอ่าตามหาพวกเด็กหนุ่มวัยรุ่นอะไรอย่างเงี้ยครับเพื่อที่จะมาทำเป็นวงที่จะแบบเป็นการร้องเพลงอ่ะตอนแรกสนใจแค่อ่าการร้องมาก่อนครับ
อืม ค่ะ
ใช่ครับ
ซึ่งคราวนี้ก็เลยได้น้องกิวมาเป็นคนที่สามครับ
ในวง TENSE ของเรา
วง TENSE ใช่ครับผม
ใช่ครับ
อ่าคอนเซปต์ของวงของเราเป็นยังไงบ้าง
เอ่อเริ่มแรกเดิมทีเอ่อผมคุยกับพี่อาร์ตที่เป็นผู้จัดการ
ค่ะ
ของทางค่ายก็เหมือนว่าพี่อาร์ตชื่นชอบวงวงหนึ่งเอ่อในในยุคสมัยของเขานะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็จะเป็นเหมือนว่านักร้องที่แบบว่ายืนร้องกันด้วยกันสามสี่คน
สามคนอา
ใช่ประมาณนั้นก็เลยพี่อาร์ตอยากจะลองกลับมาทำดูอีกครั้งหนึ่งใช่ครับ
อืม อืมแล้วจุดเริ่มต้นของเพลงนี้ล่ะคะเพลงที่มีชื่อว่าแค่แอบรักเธอก็พอเป็นเพลงแนวไหนแล้วก็เนื้อหาของเพลงเนี่ยเป็นเกี่ยวกับอะไรยังไงบ้าง
จริงเพลงนี้นะครับก็จะสื่อถึงประมาณคนคนหนึ่งไปแอบชอบ
อืม
แอบชอบคนคนนั้นแต่ไม่จำเป็นว่าแบบเราแอบชอบแบบรักเขาหรือยังไงก็ได้เหมือน
อืม แค่แบบแอบชอบแบบว่าแอบอยู่ข้างหลังอะไรอย่างเงี้ยเหรอไม่ต้องแสดงออกเงี้ยเหรอ
ใช่ ใช่ครับเหมือนแบบ เหมือนแบบเราชอบศิลปินชอบอะไรอย่างงี้ก็ได้ใช่ครับก็แบบชอบเขาแบบชอบเขาอยู่ตรงนี้ไม่ได้แบบไปก้าวก่ายชีวิตเขาเท่าไรอะไรอย่างงี้
อา ก็คือเหมือนแค่แอบชอบไม่ต้องการที่จะเป็น่เจ้าเข้าเจ้าของแค่ได้แค่แอบชอบเธอก็มีความสุขแล้วอะไร
ใช ล ใช่
ใช่
ประมาณ
ใช่ครับ
แล้ว
นี้ใช่ไหม
ครับ
ก็คอย support เขาอะไรอย่างงี้ใช่
อา แล้วมีใครเคยมีประสบการณ์แอบชอบใครอะไรยังไงบ้างหรือเปล่าคะ
โอ้
อืมน่าจะมีกันทุกคนนะครับเนี่ย
น่าจะทุกคนนะจะ
ทุกคนนะทุกคนนะแล้วปกติเราเวลาเราแอบชอบใครเราบอกให้เขารู้ไหม
ก็
อืม
อ๋อ
ส่วนใหญ่ก็อาจจะยังไม่ค่อยกล้าพูดถ้ายังไม่มั่นใจจริงๆครับยังไม่มั่น
<laughs> อา อา
อย่างผมเนี่ยมันแบบว่าผมคิดว่าประสบการณ์มันน่าจะคล้ายๆกับเพลงนี้เลยดีกว่าครับผมคิดว่าจริงๆประสบการณ์ของผมน่าจะแบบเป็นสิ่งที่ทุกคนเจอกันบ่อยๆครับคือมันตรงกับเพลงที่ว่าสมมติว่าการที่เราสมมติว่าเรามีเพื่อนคนหนึ่งอะไรเงี้ยครับเป็นเพื่อนซึ่งการที่เราแอบชอบเขาเนี่ยเราสมมติว่าเราตัดสินใจว่าเราจะบอกความบอกความในใจของเราออกไปว่าเราชอบเขาอะไรเงี้ยครับมันอาจจะส่งผลต่อความสัมพันธ์ของเราอาจจะแบบ
อืม ค่ะ อืม อา อากลัวเสียเพื่อนเออ
ใช่อาจจะกลัวว่าแบบว่าเออถ้าเราบอกไปมันจะเกิดอะไรไม่ดีไหมก็เลยกลายเป็นเพลงที่
อ๋อ
บอกว่าแค่แอบรักเธอก็พอดีกว่าไม่ต้องบอกแล้วกัน
จริงๆ ก็คือประสบการณ์ค่อนข้างตรงกับน้องๆ ทั้ง สาม คนเลยทีเดียวหลังจากปล่อยเพลงออกไปกระแสตอบรับจากแฟนๆ
ใช่ครับแล้ว
เป็นยังไงบ้างคะ
กระแสตอบรับสำหรับส่วนตัวผมค่อนข้างพอใจนะครับเพราะรู้สึกว่าก็ยังมีกลุ่มคนที่เขาชื่นชอบเพลงของเราเอ่อก็ยังไม่ค่อยมีคนที่แบบว่าออกมาแสดงตัวว่า
อืม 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 อืม
เอ่อยังไม่ค่อยชอบเพลงเราเท่าไรเราก็ค่อืนข้างพอใจแล้วว่าถ้ามันไปต่อได้มากกว่านี้ก็จะพอใจได้มากอีกระดับหนึ่งครับ
อ ม อืม ต้องบอกว่าช่วงนี้กระแสของไม่ว่าจะเป็นบอยแบนด์เกิร์ลกรุ๊ปค่อนข้างมาแรง แล้วเรามีความคาดหวังยังไงบ้างหลังจากที่ปล่อยเพลงนี้ออกมาแล้ว
จริงๆผมนะครับเป็นคนที่อาจจะติดตามพวกบอยแบนด์เกิร์ลกรุ๊ปอะไรพวกนี้อยู่แล้วครับซึ่งเราก็เห็นแล้วว่าเนี่ยมันมีแบบว่ามันมีสิ่งที่เอ่อทุกคนค่อนข้างที่จะคาดหวังมากกับ T-pop ของไทยครับว่า
อืม ค่ะ อืม
วงที่ออกมาใหม่เนี่ยจะต้องเอ่อต้องต้องดีต้องเลิศอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็เลยเอ่อเราก็เลยรู้แล้วว่าถ้าเราปล่อยวงออกไปเนี่ยเราจะน่าจะต้องเจอทั้งเสียงทั้งข้างบวกแล้วก็ข้างลบแน่นอนครับความคาดหวังน่าจะสูง
อืมๆ อืมค่ะ อืม
ซึ่งเราก็คาดหวังว่า เอ่ออย่างน้อยถึงแม้ว่าอาจจะมีคนที่ไม่ชอบเราบ้างอาจจะมีคนที่อ่ายังยังแบบว่ามีคิดว่าต้องให้เรา
พัฒนาไปกว่านี้อืม
ไปพัฒนามากกว่านี้ใช่ครับแล้วก็คิดว่าเออเราก็ขอบคุณ
ค่ะ
หลายๆเสียงที่ยังแบบว่าคาดหวังกับเราแล้วก็อาจจะมีคนที่ชื่นชอบเราด้วย
อืม อืม
แล้วก็เอ่อรู้สึกว่าเราสามารถพัฒนาไปได้มากกว่านี้อีกครับซึ่งเราก็มั่นใจว่าเราจะอ่าทำให้วงการ
ค่ะ
T-pop ของเราไปได้มากกว่านี้แน่นอนครับ
อ่า สุดท้ายให้ทั้ง สาม หนุ่ม TENSE นะคะ ฝากแฟนๆ ทั้งวง TENSE แล้วก็เพลงของเราด้วย
ครับก็ฝากผลงานเพลงของพวกเรานะครับผมชื่อเพลงว่าแค่แอบรักเธอก็พอเอ่อเข้าไปดูได้ในในยูทูบนะครับผมชื่อช่อง
อืม
Channel ว่า เอ บี Channel ครับ
แล้วก็อ่าในอนาคตนะครับเพลงของเราก็จะปล่อยออกไปในรูปแบบสตรีมมิ่งอื่นๆด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นอ่าอ่า
อืม
Line Melody นะครับหรือว่า JOOX หรือว่าอ่าหลายๆช่องทางที่ทุกท่านสามารถไปติดตามฟังกันได้ก็อยากฝากให้ทุกท่านช่วยฝากติดตามพวกเราด้วยนะครับผม
ฝากด้วยนะครับ
แล้วก็ฝากช่องทางติดตามพวกเราไหมครับ
อ่าได้ค่ะติดตาม
ทีละคน
อ๋อ
ได้ทางไหนทั้ง สาม ท่านเลย
ก็อย่างผมส่วนมากจะเล่นแต่ Instagram นะครับก็จะ
ค่ะ
ไอ จี ชื่อว่า gyu underscore spk ครับ
ค่ะ
ครับส่วนของผมริวนะครับก็สามารถติดตาม ไอ จี ryuachi ครับ อาร์ วาย ยู เอ ซี เอช ไอ ครับผม
ครับส่วนของผมนนท์นะครับเอ่อ ไอ จี เอ็น โอ เอ็น เอ็น underscore อาร์ เค ครับ
อ่า วันนี้นะคะต้องขอบคุณทั้ง สาม หนุ่ม TENSE มากๆเลย น้องนนท์ น้องริว แล้วก็น้องกิวด้วยนะคะแต่ว่าคืนนี้ค่ะเราจะลากันด้วยเพลงใหม่ของน้องแค่แอบรักก็พอนะคะ
ขอบคุณครับ
จะมาแสดงสดให้เราได้ชมกันในคืนนี้เลย วันนี้พวกเราทั้งสี่คนลาไปก่อนนะคะ คุณผู้ชมสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ก็รู้ว่าเธอไม่เคยสนใจ เป็นแค่คนรู้ใจ แค่ได้รู้ใจกับเธอเท่านั้น
แต่มันแอบคิดไกล แอบวาดฝันไปแบบเข้าข้างตัวเองแอบไปบอกรักเธอโดยที่เธอก็ไม่รู้
เก็บมันเอาไว้ในใจคือรักที่มีอยู่ เธอบอกให้รู้กลัวเธอจะเปลี่ยนไป ในเมื่อวันนี้เธอนั้นก็มีเขาเป็นคนของใจ ฉันเก็บเอาไว้คงพอ ขอแค่แอบรักแต่เธอไม่รู้ก็คงจะดีกว่า ที่ได้แต่รู้แล้วมันไม่มีทางเป็นเรื่องจริง
ขอแค่ตัวฉันเก็บเธอมาฝันในวันที่ทุกสิ่ง
ในความจริง
ไม่มีทาง
ที่ได้รักเธอ
ขอแค่แอบรักแต่เธอไม่รู้ก็คงจะดีกว่า ที่ได้แต่รู้แล้วมันไม่มีทางเป็นเรื่องจริง ขอแค่ตัวฉันเก็บเธอมาฝันในวันที่ทุกสิ่ง
ในความจริง
ไม่มีทาง ขอแค่แอบรักแต่เธอไม่รู้ก็คงจะดีกว่า ที่ได้แต่รู้แล้วมันไม่มีทางเป็นเรื่องจริง ขอแค่ตัวฉันเก็บเธอมาฝันในวันที่ทุกสิ่ง
ในความจริง
ไม่มีทางที่ได้รักเธอ